โลกไม่แตกแล้วเว้ย ชนแก้วชนแก้ว
โลกไม่แตกแล้ว
เลยรถกระจกเลยไหม
ยกเลย
พวกเหี้ยพวกนี้แม่งไปไหนกวนตลอด
ไอ้ที่เนื้อหมาเราที่กำลังตัดอยู่นะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ลืมชนแก้ว ผมลืมชนแก้วชนใหม่ชนใหม่ เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย กลับบ้านหัวแตกแล้วเว้ย